มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หมอบีเตือนดูแลตัวเองให้ดีนะคะ เตรียมใจให้พร้อมคำทำนาย 22 สิงหาคมนี้ค่ะ หมอบีนะคะเปิดเผยผ่านทางรายการแฉข่าวเช้า ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งได้พูดถึงตำนานที่เล่าเรื่องราวของผีตนหนึ่งที่บอกว่าอีก 100 ปีข้างหน้าซึ่งเป็นช่วงเวลานี้นะคะ จะเกิดเหตุการณ์โรคระบาดเริ่มขึ้นตั้งแต่ปี 63 ค่ะ ขณะที่จะขึ้นไปพีคสุดในปี 64 ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ แล้วเหตุการณ์จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ จนถึงช่วงเดือนเมษายน 65 ขอยืนยันว่าตนเองไม่ได้เป็นคนทำนาย แต่เป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่เล่ามา วันที่มันลงเป๊ะๆ วันเปิดประตูนรกตามความเชื่อของคนจีน ตามตำราเปิดเผยว่าวันที่ 22 สิงหาคมนะคะ จะเป็นวันที่พีคที่สุด เป็นวันที่เปิดประตูนรก ที่เขาจะมีการทำพิธีเกี่ยวกับความตายในคนจีน ซึ่งตนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนั้นมาถึง ต้องระวังตัวเรื่องอะไรบ้าง แต่ก็ควรจะระวังตัวเต็มที่ ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ มีอะไรช่วยได้ก็ช่วยกันค่ะ เหตุการณ์จะถึงขนาดล่มสลายเลยไหม อันนี้ก็คงไม่ต้องอ้างอิงจากตำรานะคะ เราเองก็เห็นกันอยู่ เรื่องของตัวเลขตอนนี้ก็เป็นยังไงบ้าง ตนอยู่หน้างานด้วยมันก็มีทั้งตัวเลขมากกว่าที่เห็น มากกว่าที่เขารายงานทุกวัน ไม่ต้องอ้างอิงจากคำทำนายก็ได้ ใครเห็นก็รู้ มันขึ้นอยู่ พีคสุดก็คือ 22 สิงหาคมนะคะ ก่อนที่จะทรงตัวแล้วก็ค่อยๆ ลดลงเรื่อยๆ ค่ะ ตามตำนานนะคะเล่าว่าพอผีตนนั้นไม่อยู่แล้วจะมีเทวดาใหม่มาอยู่ในตำหนักเรือนนั้น สถานการณ์อาจไม่ดีขึ้นทันที แต่ว่าอาจจะทรงตัว แต่พอถึงช่วงเดือนเมษายนปีหน้ามันจะดีขึ้นค่ะ ความคิดส่วนตัวของตนเองแล้วก็โควิด -19 คงไม่มีทางหมดไปอยู่แล้ว ไม่มีทางกำจัดให้หมดไปจากโลกใบนี้ ต้องหาทางอยู่ร่วมกับมันให้ได้ อยู่ยังไงให้มันแพ้ ต้องคิดให้ออก ทำตั้งแต่วันนี้ รอตำนานมาช่วยก็คงไม่มีประโยชน์ โรคระบาดถือเป็นเรื่องของธรรมชาติ ซึ่งสามารถเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ ไม่ใช่เพียงแค่โควิด -19 เท่านั้น ทุกยุคทุกสมัย ถ้าเราไปดูตัวเลขอย่างละเอียดจะพบว่ามีผู้เสียชีวิต จากมะเร็ง เบาหวาน เป็นไข้ มีตลอด แต่ว่าอันนี้เป็นร่วมกันทั้งโลกก็เลยดูยิ่งใหญ่มาก สถานการณ์ตอนนี้บอกเลยว่าแม้แต่เทพก็ยังเอาตัวไม่รอด เทพต้องใส่แมสหรือเปล่าก็ไม่รู้ ตอนนี้ทุกๆฝ่ายต้องช่วยเหลือกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากไวรัลฟิสโปรค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ